คำเตือน อนิเมะเรื่องนี้มีเนื้อหา สิบแปด บวก เด็กที่ไม่บรรลุนิติภาวะไม่ควรดู แต่ถ้าอยากจะดูก็ควรหาหูฟังมาใส่ แต่ว่าการสปอยครั้งนี้ไม่มีอะไรที่เป็น สิบแปด บวกเลย ยกเว้นคำพูดของผมเอง เพราะฉะนั้นคุณสามารถดูได้ทุกวัย กราบสวัสดีครับทุกคน ผม SenpaiOtaku นะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะเรื่อง Ishuzoku Reviewer ชื่อไทยของมันก็คือเผ่าสยิวนักรีวิวสายหื่นนะครับ เอาละครับ เข้าเนื้อเรื่องกันเลย ในโลกแห่งนี้นะครับ มีเผ่าพันธุ์อยู่มากมายเลยครับ มากมายก่ายกองครับ แบบ หลายเผ่าพันธุ์มากนะครับ ถ้าจะให้แบ่งแบบง่ายๆก็คือ มีทั้งเผ่าพันธุ์ที่อยู่บนบก ในน้ำบนอากาศ แล้วก็เป็นเทวดา แล้วก็เป็นมารนะครับ โดยเผ่าพันธุ์เหล่านี้ก็อยู่กันในโลกใบนี้ครับ เหมือนกับแฟนตาซีเรื่องอื่นเลยครับ แต่สิ่งที่มันไม่เหมือนเรื่องอื่นก็คือ ไอ้เรื่องนี้จะพาเราไปรีวิวอาบอบนวดของต่างโลกครับ ใช่ครับ อาบอบนวดของต่างโลกนะฮะ ไปเปิดมานะครับ ชายที่ชื่อว่าสตังนะครับ เขาเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะครับ เขากำลังเดินออกมานะครับ เดินออกมาจากร้านอาบอบนวดของเอลนะฮะ ซึ่งพอเดินออกมาปุ๊บเขามาเจอเพื่อนกับเขานะครับ ชื่อว่าเซลนะฮะ ซึ่งเซลนี่ก็เป็นเอลไงนะฮะ และไอเซลเนี่ยมันก็สงสัยว่าสตังมาไปนอนกับผู้หญิงคนนั้นได้ไงนะครับ เพราะว่าไอ้ผู้หญิงคนที่สตังไปนอนด้วยนะครับ มันอายุตั้งห้าร้อยปีแล้ว ไอเซลก็บอกว่ามึงกล้านอนไปได้ยังไง อายุแก่กว่ายายมึงแล้ว สตังก็บอกว่าอายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดนะครับ หน้าตาดีไว้ก่อนหน้าอกบึ้มไว้ก่อนก็ได้หมดนะครับ จากนั้นก็ยืนเถียงกันไปเถียงกันมา ก็มียายแก่นะครับ แบบยายแก่ที่เป็นอายุของมนุษย์นะครับ ก็คืออายุห้าสิบปีนะฮะ ก็ยายแก่ๆเลยครับ แล้วก็เดินเข้ามาหาเซลนะฮะ ซึ่งเซลก็ชอบยายคนนี้มากเลยครับ ก็จับดูดปากกันหน้าสตังเลยครับ สตังก็ เออแดกเลยฮะจังหวะนี้ สตังก็เลยบอกว่า มึงก็แดกคนแก่เหมือนกันนี่หว่า มาว่ากูอีกไอเวร พอ ตัดฉากมานะครับ ก็ มาร้านเหล้านะฮะ ก็เถียงกันเรื่องรสนิยมไม่จบครับ สองสองคนมันนะฮะ หื่นทั้งคู่ครับ แต่ก็คนไหนคิดว่าไหนสวยก็เถียงกันครับ เพราะแบบรสนิยมไม่ตรงกันนะฮะ ก็จนกระทั่งไอ้สตังค์นะครับ มันทนไม่ไหวก็ ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะครับ แบบ มาวัดกันไปเลยนะฮะ แบบให้เพื่อนแม่งเขียนรีวิวเลยครับว่า เอลห้าร้อยปี วี เอส มนุษย์ห้าสิบปี ใครใครชนะ ซึ่งมันตอนแรกอ่ะ มันก็เห็นผลกันอยู่แล้วครับ คือพวกเราอ่ะคิดว่ายังไงเอลก็ชนะนะครับ แต่ผลมันกลับพลิกครับ ก็คือมนุษย์ชนะนะฮะ เพราะไอ้นั่นบอกว่าอายังอายุน้อยกว่านะครับ แล้วก็ชนะด้วยคะแนนที่แบบขาดลอยมากเลยนะครับ แล้วพอชนะเสร็จปุ๊บสตังก็หง่อยไปเลยฮะ แล้วก็ตัดมาเป็นฉากป่านะฮะ มันก็ยังคงเถียงกันไม่จบอะครับ และไอ้เซลก็ไปบอกว่ามันคงเป็นแบบสตังอะได้รับอิทธิพลมาจากพ่อมันแบบสเปคที่แบบ รสนิยมที่แบบแปลกๆนะฮะ ซึ่งสตังก็บอกว่าก็คงไม่เถียงหรอกเพราะพ่อมันก็มีฮาเลมเหมือนกันนะฮะ คุยกันไปคุยกันมาครับก็มีเสียงร้องนะครับ ซึ่งเป็นเสียงร้องให้ขอความช่วยเหลือนะฮะ แต่พอสตังไก่ เซลไปถึงนะครับ ก็เจอไอ้เผ่าปีศาจกำลัง ไล่ล่าเผ่าเทวดาอยู่นะครับ แบบคุกคามเผ่าเผ่าเทวดานะครับ มันก็เลยจัดการเผ่าปีศาจกันเลยนะครับ พอจัดการเผ่าปีศาจเสร็จก็ มาช่วยเผ่าเทวดานะครับ เผ่าเทวดาคนนี้นะครับ ก็แนะนำตัวนะครับว่า ชื่อคิมนะครับ ซึ่ง ความโชคร้ายของคิมนี่ก็คือวงแหวนอะวงแหวนที่แบบของเทวดานะครับ มันพังนะครับให้มันกลับโลกสวรรค์ไม่ได้นะครับ พอมันกลับโลกสวรรค์ไม่ได้ มันก็เลยต้องติดตามไอ้สองคนหื่นใช่ไหมฮะพอติดตามไอ้สองคนหื่นนี่ไปใช่ไหมครับ มันก็เลยบอกว่ามันเป็นผู้ชายแล้วก็พร้อมโชว์ตุ้มจิ๋วนะฮะให้ดูนะครับ แต่จริงๆแล้วเผ่าเทวดามีสองเพศนะครับ แต่ถ้าบอกว่ามีทั้งสองเพศนะครับ โดนจัดหนักทั้งทั้งคืนแน่ผมว่านะฮะก็เลยบอกไปอย่างนั้นนะครับ ไอ้สตังค์นี่ก็ แบบยอมช่วยครับ ยอมช่วยเพราะว่าอยากจะไปรู้ครับว่าบนสวรรค์มันมีร้าน เอาอบนวดหรือเปล่านะครับนั่นแหละคือความคิดที่ชั่วร้ายของมันนะครับแล้วก็มันก็เลยพา คิมนะครับ เข้าไปย่านบันเทิงนะหรือย่านรื่นรมนะครับของต่างโลกกันแหละครับ แล้วก็เข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปพา คิมไปเปิดซิงนะฮะเปิดซิงที่ ร้านแมวเหมียวนะฮะซึ่งชื่อร้านอาบอบนวดมันชื่อร้านแมวเหมียวนะครับ เป็นมนุษย์แบบ มนุษย์แมวนะครับ เป็นมีหูแมวมีหางแมวนะก็จัดว่าน่ารักอยู่นะครับ จากนั้นก็ ไอ้สตังค์อะครับ ก็เลือกเบอร์ตองมาเลยครับสามคนนะฮะแล้วก็ จากนั้นไอ้ทั้งสามคนนั้นก็จัดไปเลยครับ คนละน้ำครับพอจัดคนละน้ำเสร็จปุ๊บ ก็ออกมานะครับ ไอ้สองคนมันก็คุยกันใหญ่เลยครับ มันหื่นกันอยู่แล้วฮะมันมันเคยนะมันก็คุยกันว่าโอ้ยังเด็ดเลยครับ อย่างนี้อย่างนี้ ไอ้คิมก็ ทีนี้นะครับ ครั้งแรกก็ หน้าแดงก่ำเลยฮะ จากนั้นพอเสียซิงเสร็จนะครับ ก็ตัดมาที่บาร์ฮะ บาร์ที่นี่ครับ มันก็จะมี โต๊ะนั่งกินใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีกระดานที่มันเป็นคล้ายๆ quest อะครับ เออ นั่นแหละที่ตรงนั้นจะแบบสามารถรับงานได้นะครับ เอางานไปแลกที่ตรงนั้นได้นะครับ ซึ่งไอ้ ที่สตังค์มันทำอยู่อ่ะ มันก็คือการรีวิวอาบอบนวดนะครับ มันก็เลยมีอาบอบนวดที่ไอ้สตังค์ไปรีวิวต่างๆ มาแปะไว้ตรงกระดานนะครับ แล้วก็คือ รวยด้วยครับ ก็คือการที่มันไปรีวิวเนี่ยก็มีคนก๊อปปี้อยากไปตามเต็มเลยฮะ อันนี้มันก็เอา แบบมันก็ทำรายได้ได้ครับ แล้วก็มีสาวเสิร์ฟคนนั้น ซึ่งสาวเสิร์ฟคนนี้สวยมากเลยครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นนางเอกนะครับ ก็โดนสตังค์ลวนลามทุกตอนแล้วผมว่านะ แล้วก็สาวเสิร์ฟคนนี้ก็เอาแบบ ถุงเงินมาให้นะ ไอ้ที่ค่าที่ไอ้ค่าใบปลิวนะฮะ ค่าก๊อปปี้ใบปลิวที่ไอ้สตังค์กับไอ้เซลล์ไปรีวิวมา แล้วก็เอามาวางให้สตังค์ แล้วก็ถามว่าเนี่ยจะเอาเงินมากมายขนาดนี้ทำอะไร คนอื่นนะครับก็แบบเอาไปสร้างบ้านเอาไปตั้งตัว พวกมันบอกว่าเอาไปเที่ยวอาบอบนวดต่อนะครับ เพื่อแบบเผ่าใหม่ๆนะ แล้วจากนั้นก็ คิมคุงนะครับ คิมคุงก็ได้ไปทำงานอยู่ที่ร้านบาร์นะฮะ ร้านบาร์ที่ สตังค์มันไปนั่งกินทุกวันนะครับ หรือร้านบาร์ที่มันเอารีวิวไว้แปะแหละครับ ทีนี้ไอ้สตังค์ก็ชวนคิมอีกครั้งครับ ไปด้วยกันมาไปผ่อนคลายบ้างครับ ทีนี้ก็จบตอนที่หนึ่งครับ มันก็แบบ อธิบายว่าเตรียมตัวออกไปรีวิวอาบอบนวดครั้งต่อไปครับ จบแค่นี้นะครับ แล้วก็ คนที่ดูถึงตอนนี้ก็ฝากกด sub กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ดูนะครับ แล้วก็ กราบสวัสดีครับ ไปแล้วครับ
君の虜になってしまえば。